เป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
พี่ โอ้ผมเห็นลุงแดง ตายอ่ะ ผมก็เป็นห่วงพี่ตีกับพี่ท็อปอ่ะ พวกพี่หายไปไหนกันมา พี่ไปตามคนมาช่วยพวกเราใช่ไหมพี่ พี่ไม่ได้คิดจะหนีใช่ไหม
มึงตอบน้องดิ พวกมึงไปไหนกันมา
ก็ไปตามคนมาช่วยไอ้ปอไง กูไม่ทิ้งเพื่อนไว้ที่นี่หรอก
หรอ มึงไม่ได้คิดจะทิ้งพวกกูไปจริงๆใช่
ไอ้เหี้ยพิงตั้งใจจะหาเรื่องกูใช่ปะเรื่องกูใช่ปะ
พอเลยพวกมึง เลิกกัดกันได้แล้ว พวกมึงเอารถลุงแดงไป แสดงว่าตอนที่พวกมึงเจอลุงแดง ตอนนั้นลุงแดงยังไม่ตายใช่ปะ
เออ ตอนที่กูไปเจอลุงแกกำลังขับรถเข้ามาพอดีแล้วพอขับมาใกล้ๆ ก็เป็นอย่างที่พวกมึงเห็นนั่นแหละ
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ รายต่อไปก็เป็นหนึ่งในพวกเราแน่เว้ย
โอ้ย ผีบ้านพ่อมึงใช้สลิงเหรอ ลุงแดงนอนตายอยู่หน้าบ้านอ่ะมึงแหกตาดูดิ